สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องหาเที่ยวกันอีกแล้ว
สวัสดีครับ
พูดนะคะ
แบงค์นะครับ
วันนี้ก็ วันหยุดมีน้อยใช้สอยประหยัดพูดอยากจะไปแบบชิลๆคาเฟ่ขับรถไม่ไกลมากเอาแค่แบบว่าสักครึ่งชั่วโมงถึง พอดีรู้มาว่ามีคาเฟ่เปิดใหม่ด้วยทุกคนเออน่าสนใจดีแล้วก็คาเฟ่นี้พา pet friendly
<laughs>
พา pet friendly เข้าไปได้ด้วยเป็นลูกหมูน้อยของเรา
แล้วก็จะพาน้าผีนะครับ ซึ่งเด็กยุค เก้าสิบ น่าจะรู้จัก ตอนเช้าๆเออ
เด้อผีมาแล้ว
เดี๋ยวน้าผีน้าผีเขาไม่ได้เล่นละครละ จะพา
มาเป็น
จะพาน้าผีไปเที่ยวคาเฟ่วันนี้
น้าผีมาทำช่องหาเที่ยวนะทุกคนเออ
เออ เนี่ยน้าผีตัวจริง <laughs> น้าผีตัวจริง
ไป แม่ ปกติเราก็จะเล่นอะไรกันแบบนี้นะ โอเคทุกคนก็วันหยุดมีน้อยใช้สอยประหยัดเพราะว่าใกล้จะอุ้ยใกล้จะสิ้นปีแล้วแล้วก็เดี๋ยวกูจะต้องใช้วันหยุดยาวช่วงเขาดาวอีกหลายวันเลยเพราะกูยังทำงานประจำอยู่เนาะแล้วก็ก่อนจะถึงปีใหม่ก็ยังมีทริปย่อยอีกเออทริปย่อยก็ต้องใช้เอาวันหยุดสองสามวันเข้าไปแล้วเพราะนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะไปใกล้ๆชิลๆคาเฟ่ที่แบบได้ feel เขียวๆเหมือนกันได้ความธรรมชาติเหมือนกันเลยโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยจ้าไปต่อ
น้าผี
ทาดาถึงแล้วทุกคน
คนเยอะมาก
วันนี้เรามาชิลกันที่คาเฟ่ที่มีชื่อว่า BANNRAI MAHASAWAT โอ้โหน่าจะ hot place สุดๆดูที่จอดรถเฮ้ยเราจะมีที่จอดรถไหมอะ วันนี้เราจะได้จอดแล้วลงไปกินไหมคะ เพราะเหมือนเขาเพิ่งจะเปิดประมาณเดือน
นี่ได้ปะ
สิงหาที่ผ่านมาได้
พี่ครับ พี่ครับนี่ตรงนี้ได้ไหม ได้ไหมตรงนี้ได้ไหม
โอเคเราได้ที่จอดแล้ว เดี๋ยวเขาไปดูข้างในกันทุกคนเพราะเขาบอกว่าเขามีสาขา อีกสาขาหนึ่งที่จังหวัดระนองด้วยแล้วเขาก็มาเปิดที่นี่ที่ตรงนี้แถวเรียกอะไรราชพฤกษ์
ราชพฤกษ์นนทบุรี
ใกล้กับคลองมหาสวัสดิ์เนาะ
ประมาณนั้น
เดี๋ยวเรารอที่จอดรถ ก่อนนะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในแล้วก็หาอะไรกินอร่อยอร่อยกัน
อ๋อข้างในก็จอดได้ ข้างในก็มีที่จอด
ทุกคนตรงนี้เป็น ด้านหน้า ของคาเฟ่เนี่ยกูชอบอะไรแบบนี้อีกแล้ว ยิ่งคาเฟ่ที่เป็นแบบ อะไรที่เป็นไม้ๆแบบเนี้ย โคตรชอบเลยดูดิความกิ่งก้านสาขาของต้นไม้ ในกรุงเทพในเมืองเราก็ยังหาความเขียวได้นะถ้าแบบเวลาหยุดเรามันไม่ได้เยอะเนาะ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ ทุกคนคนเยอะมาก
ซ้ายมือก็ได้หรือจะเป็น
อาจต้องใช้เวลาในการออเดอร์เนาะ
อันนี้เข้าไปได้เลยไหมครับ
เดี๋ยวเราค่อยเดินเข้า
อันนี้มีอาหารหรือว่าคาเฟ่ครับ
เป็นคาเฟ่ครับพี่
ถ้าเป็นคาเฟ่เนี่ยสามารถอาจจะอยู่ฝั่งขวามือแต่ว่าอาหารเราต่อครับ
อ๋อ นี่คาเฟ่คาเฟ่
แต่ว่าถ้าเป็นฝั่งซ้ายที่มีร่องกลางสั่งอาหารได้เหมือนกันครับ
โอเคครับได้
เนี่ยกูชอบความอะไรที่เป็นแบบ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดูไปดูที่ก่อน
อ๋อไปดูที่นั่งก่อนนะทุกคนเดี๋ยวค่อยเดินดูรอบร้าน
คนเยอะมาก
หรือจะกินก่อนหรือยังไงก็มาด้วยความหิวอีกแล้ว <laughs> โอ้ยดูดิชอบอะไรแบบไม้ๆอย่างเงี้ย
ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟแน่นมาก
อะไร ปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟ
ไหน
ตัวเบอร์เริ่มเลย
เออมีปลาคาร์ฟ เออทางเดิน
ที่โซนคาเฟ่ใช่ไหม
น่ารักนะแบบว่ามีคดเคี้ยวเลี้ยวล้อเออ ตอนกลางคืนน่าจะสวยนะทุกคน ไปดูต้นไม้ดิ โคตรชอบอ่ะ ทำไมกูดูว่า feel คล้ายแบบสไตล์เชียงใหม่ <laughs> แต่เขาบอกว่าเขามีสาขาที่ระนองนะ ชอบมาก เดี๋ยวก่อนคุณแบงค์ไปไหนแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวค่อยเดินดูให้ทั่วอีกครั้งนะทุกคน ทุกคนกูจะมาดูเมนูก่อนเพราะว่าคุณแบงค์ยังเลือกที่นั่งไม่ได้เลย ตอนนี้แบบทุกคนมหาศาลมาก พยายามจะ แทรกเข้าไปดูเมนูแต่ก็ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนะทุกคนอันนี้บรรยากาศตรง ออเดอร์นะ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูอ่ามันจะมีตรงที่เป็นงานคราฟต์ด้วย กูชอบมากเลยอ่ะ นี่ ตรงนี้ มันจะเป็นร้านงานคราฟต์
นี่เลย ฝั่งนี้นะพี่ตรงตรงนี้มันเปียกนี่นะฝนมันตกใช่ไหม มันเพิ่งหยุดนะพี่
อ๋อนี่ไง เพราะว่าเมื่อกี้ฝนตก
ตอนนี้หยุดแล้ว
<laughs> เออ
พี่เขาเอา เอาหมอนมาให้
เอาเบาะมาให้รองนั่ง กูขอไปดูร้านงานคราฟต์ตรงนี้ก่อน จริงๆกูก็อยากจะใส่เสื้อผ้าแบบ
อ๋อพี่ถ้าเกิดโซนอาหารอยู่ฝั่งนี้ใช่ปะโซนอาหาร
สไตล์อะไรอย่างนี้นะ
อ๋อ
<laughs> แต่แล้วทำไมตัวเอง
อ๋อนี่คือประมาณประมาณนี้
มโนว่าตัวเองใส่แล้วมันจะไม่เข้ากับเราหรือเปล่าวะ เนี่ยเป็นพวก handmade น่ารักมากเลยอ่ะ ที่แบบน่ารักไปทุกมุมเลย ทั้งความเขียวเอ่ยอะไรเอ่ย แล้วก็เหมือนเมื่อกี้เดินไปดูตรงนู้นจะติดคลองมหาสวัสดิ์ทุกคน มันให้ความรู้สึกเหมือนเรา แหมปลุก feel มาทาง เหนือหรือเปล่า <laughs> ทั้งๆที่เป็นคาเฟ่ที่มีสาขาอยู่ที่ระนองด้วย โอ้ยเห็นต้นไม้แล้วมันชุ่มชื่นหัวใจ ขับรถมาแค่ครึ่งชั่วโมง มานั่งสักสองสามชั่วโมงก็โอเคแล้วตัวร้านน่ารักมาก โอเค เดี๋ยวเราจะไปออเดอร์ขนม เครื่องดื่มกันแล้ว แต่กูก็คงกินอะไรเดิมๆ <laughs> เพราะในบางอย่างกูก็กินไม่ได้อืม
ลองกันครับพี่ ได้ได้ได้ครับพี่
แมกไม้ความแมกไม้ โอเค เดี๋ยวไปออเดอร์ละค่ะ
ขออภัยทุกคน ช่วงจังหวะนี้กูต้องขออนุญาตพากย์นรกนะ เพราะว่าลืมเปิดไมค์อีกแล้ว นี่คุณแบงค์ได้ออเดอร์มาแล้ว ออเดอร์ของเราจะมี Mango Passion Fruit ของคุณแบงค์นะ อันนี้ปักร่มมาด้วย ถ้าเกิดฝนตกก็กางร่มอันนี้แหละกลับ <laughs> แล้วก็จะมีเป็นอ่าขนมเค้กชัยมัสคาตนะทุกคน นี่ชัยมัสคาตรสชาติกำลังดีอร่อยมากเลย เพราะว่ากูดกับแบงค์จะไม่ค่อยกินหวานนะ แล้วของกูดก็จะเป็นช็อกโกแลตเย็นหวานน้อยเหมือนเดิม เพราะว่าแน่นอนกูดกินกาแฟไม่ได้ โอเค เราได้เครื่องดื่มกับขนมมาแล้วก็จะทานให้อร่อยก่อนนี่มีเชียสกันด้วยนะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวค่อยไป รีวิว ร้าน BANNRAI MAHASAWAT กันต่อนะคะ
ไปตาม pet friendly ของเราไป <laughs> หมูน้อย ไหนอ้วนชี้ดิตรงไหนไปตรงไหน
ตรงนี้คือร้านเด็กเล่นนะ
ตรงนี้ที่เราอยากเล่น
แล้วก็ตรงนู้นมีขายแบบพวก อ่าอะไรนะ
พวก
handmade handmade
เออ handmade งาน craft
เสื้อผ้ากระเป๋า
ต่างๆ
นี่น้องน่ารักไหม น่ารักไหม
นั้น
นี่จะเป็นโซนอาหารห้องแอร์
<laughs> ห้องอาหาร
ลำธารสวยมากเลยธรรมชาติมาก
นี่แบบว่าถ่ายไปมั่วซั่วสเปะสปะไปหมดแล้วนะทุกคน
พูดถึงสวยสวยนะ ดูธรรมชาตินะ
อืม
นะคือดูเหมือนธรรมชาติเลย
น้องนงร่องน้ำ
แล้วก็จะเป็น
หรือเป็นน้ำที่ดูดขึ้นมาจากคลองมหาสวัสดิ์
น่าจะใช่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 น้ำจากคลอง
เป็นน้ำตกคลองมหาสวัสดิ์
ใช่เป็นน้ำจากคลองแล้ววนวนออก
อ่ะในนี้ก็เป็นห้องอาหารเหมือนกันแต่ว่าเราไม่ต้องเข้าไปหรอกอ่ะเราไปตรงริมคลองถ้าทางฝั่งไหนได้ฝั่งนี้ก็ได้ อ่ะมาทางฝั่งนี้ก็ได้ทุกคน หรือจะเข้าอีกประตูหนึ่งก็ได้ ตอนนี้เริ่มแดดร่มลมตกแล้ว
อากาศกำลังดีมาก
อืม
อากาศแบบว่ากำลังแบบ สบายไม่ร้อน
อ่าฮะ
ตัวนี้ก็จะเป็นชิงช้านะครับ ให้เด็กเล่น
มีชิงชงชิงช้า
ทางเข้า ทางเข้าร้านอาหาร
เดี๋ยวนะทุกคนดูนี่ <laughs> เมื่อกี้แบบแบบอ่ะไฟเทคก็มา เนี่ยไฟแบบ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 เลยในจอ ที่นี่นำน้องหมาน้องแมวเข้ามาได้นะทุกคน นี่ เป็นโลโก้ของร้าน BANNRAI MAHASAWAT ถ้ามีโอกาสจะลองไปที่สาขาที่ระนองนะคะ โอเคเดี๋ยวเราขอปิดคลิปตรงนี้เลยนะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันพักผ่อนเล็กน้อยที่วันหยุดอันน้อยนิดของเรา จะมาชิวๆได้ และเดี๋ยวทริปหน้าจะไปกันที่ไหน ไปเจอกันนะจ๊ะ บาย